อย่างเช่น อินทิเกรต x กำลัง3 ln x dx อ่ะ อันนี้ก็ไม่สามารถทำในรูปแบบธรรมดาได้เนาะ ข้อ 3 อยู่ในรูป ฟังก์ชันตรีโกณมิติผกผัน อย่างเช่น อินทิเกรต arc tan x dx อ่ะ อันนี้ ก็ ไม่สามารถอินทิเกรตแบบธรรมดาได้เนาะ หรือไม่ก็อีกอันหนึ่งคืออินทิเกรต x arc sin x dx ไม่เห็นบอกพี่นะ อ่ะ ต่อไป ข้อ 4 อยู่ในรูปของ เลขยกกำลัง คูณกันแล้วก็มีเลขยกกำลังอย่างเช่น อินทิเกรต tan กำลัง m คูณกับ sec กำลัง n อย่างนี้ก็ไม่สามารถหาแบบธรรมดาได้ ส่วนข้อสุดท้าย จะอยู่ในรูปของ กำลัง กำลังสองกำลังสามอย่างเช่น sin กำลังสอง หรือไม่ก็ อินทิเกรต cos กำลังสอง อันนี้ก็ไม่สามารถทำได้เนาะ ต่อไป จะเป็นการอินทิเกรตแบบ by part นะคะ สูตรอินทิเกรต u dv ลบ uv เอ้ยเท่ากับ uv ลบอินทิเกรต v du อันนี้คือสูตรใช่ไหมคะ แล้วก็หลักการมันคือให้เราหาสองตัวคือ ให้เราสมมุติสองตัวคือ v กับ du สมมุติ u กับ dv ให้เรากำหนดใช่ไหมกำหนดสองตัวนี้มาสองตัวนี้มีหลักการกำหนดคือ u ต้อง diff ง่าย ดูในโจทย์นะคะว่า u ต้อง diff ง่าย ส่วน v คือต้องอินทิเกรตง่าย พี่ว่าพี่พูดอย่างนี้น้องบางคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะไปดูโจทย์กันดีกว่านะ เดี๋ยวเอกสารพรุ่งนี้น้องเอามาด้วยเนาะถ้าน้องวิวะได้ไปแล้วแล้วก็น้องบางส่วนก็ไปดาวน์โหลดเอานะคะหรือไม่ก็ขอยืมพี่เขาไปถ่าย โจทย์ลองดูโจทย์นะคะ x กำลังสอง e ยกกำลัง 4x dx น้องอันนี้สมมุติอะไรเป็น u อะไรเป็น dv คะu เท่ากับ x กำลังสอง dv เท่ากับ e กำลัง 4x dx ใช่ป่ะ จากสูตร integrate v integrate u dv เท่ากับ uv ลบ integrate v du เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงเนาะเพื่อนจดไม่ทัน สิ่งที่เราต้องหามีอะไรบ้าง มี du กับ v ใช่ไหมคะ น้องฝั่งห้องผู้ขายถ้าจดไม่ทันบอกพี่ TA ให้มาบอกพี่เนาะ เรามาหาเลย หาเริ่มที่ du ก่อน du เท่ากับเท่าไหร่คะ du ได้เท่าไหร่ 2x dx มาหา v กัน integrate dv เท่ากับ integrate e กำลัง 4x dx เรียนแล้วใช่ไหมคะเรื่องนี้ integrate e กำลัง 4x ได้เท่าไหร่คะ ได้ e กำลัง 4x ส่วน งงไหมคะว่ามาจากไหน งงไหม มาจากสูตรนี้ค่ะน้อง integrate e กำลัง u du เท่ากับ e กำลัง u แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่งค่ะ ทันไหม ต่อไปเราก็ได้2ตัวแล้วเนาะได้ du กับ v แล้วเราก็มาแทนในสูตรเลย integrate x กำลังสอง e กำลัง 4x dx เท่ากับu คือ x กำลังสอง v คือ e กำลัง 4x ส่วน 4 ลบด้วย integrate v v คือ e กำลัง 4x ส่วน 4 integrate v du คือ 2x dx เท่ากับ x กำลังสอง e กำลัง 4x ส่วน 4 ลบ อันนี้ตัดกันได้ใช่ไหมคะ ตัดได้ใช่ปะ2กับ4อ่ะ integrate e กำลัง 4x ส่วน 2x dx อ่ะ อันนี้ integrate แบบธรรมดาได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้เนาะ เอาตัวนี้ใช้ by part อีกหนึ่งรอบ อันนี้เราค้างไว้แค่นี้ก่อนเนาะตรงเนี้ย ค้างไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาหาตัวนี้อีกหนึ่งรอบ อ่ะ ทันไหมทันไหม พี่ไปแล้วนะ โอเค ถ้าไม่ทันยกมือบอกนะคะ อ่ะ มาดูที่ตัวนี้ integrate e กำลัง 4x ส่วน 2x dx อ่ะ กำหนด u กับ dv u เท่ากับอะไร ถ้า u เท่ากับอะไรคะ u เท่ากับ x dv เท่ากับ e กำลัง 4x ส่วน 2 มา diff u ได้ 1 อ่ะ du ได้ 1 dx ใช่ไหมคะ ต่อไป integrate dv เท่ากับ integrate e กำลัง 4x ส่วน 2 dx ใช่ไหม อ่ะ integrate ก็ได้ v เท่ากับดึง1ส่วน2ออกมาเนาะ แล้ว integrate e กำลัง 4x ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้ e กำลัง 4x ส่วน 4 ได้ปะใช่ไหมคะ v ก็เท่ากับ e กำลัง 4x ส่วน 8 ใช่ไหมคะ อ่ะเราก็จำเมื่อกี้ได้ไหมที่เรายังค้างกันอยู่ มาแทนเลยเนาะนี่ อันนี้ใช่ไหมคะที่เราค้างกัน เราก็มาแทนเลย integrate x กำลัง2 e กำลัง 4x dx เท่ากับ x กำลัง2 e กำลัง 4x ส่วน 4 ลบด้วย uv u คือ x v คือ e กำลัง 4x ส่วน 8 ใช่ไหมคะ ลบ integrate v v คือ e กำลัง 4x ส่วน 8 du คือ 1 dx ใช่ไหมคะ
จริง
ทันไหมคะห้องนี้ทันไหมเดี๋ยวไม่ทันเหรอคะ เดี๋ยวพี่ให้จดก่อน ฮะตัวเล็กเหรอ เห็นเปล่า เห็นไหมคะเห็นไหม ฮะ เอาออกนิดนึง ขอบคุณค่ะ อ่ะ ทันไหมทันไหมทันยังคะ พี่ไปแล้วนะ เท่ากับ x กำลังสอง e กำลัง 4x ส่วน 4 ลบ x e กำลัง 4x ส่วน 8 บวกด้วยอินทิเกรต e กำลัง 4x ส่วน 8 dx อ่ะอันนี้ เราอินทิเกรตแบบธรรมดาได้ไหมคะ ได้แล้วได้แล้วก็เอาเลย x กำลังสอง อันนี้ยกมานะคะยกมาจากเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่คะอันนี้ ดึง1/8ออกมา e กำลัง 4x ส่วน 4เท่ากับ x กำลังสอง e กำลัง 4x ส่วน 4 ลบ x e กำลัง 4x ส่วน 8 บวกด้วย e กำลัง 4x ส่วน 32อันนี้คือคำตอบสุดท้ายเนาะ ค่ะบวก c ด้วยนะคะ น้องคะเรื่องบายพาสนี่อาจารย์ตอนทำข้อสอบอาจารย์ให้ทำวิธีลัดไหม ไม่ให้ทำใช่ไหมคะ เขาไม่ได้สอนวิธีลัดด้วย เอาไม่มีเหรอคะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีลัดเนาะแต่พี่รู้สึกว่าวิธีลัดอะตอนที่พี่สอบอะเขาไม่ให้ทำนะคะแต่เราไว้เช็คคำตอบเนาะ ไม่เช็คด้วย เยี่ยมมากไม่เช็คคำตอบด้วย ทำไปทำมาทำวิธีแบบธรรมดาปุ๊บไปเช็คคำตอบวิธีลัดผิดอีก เสร็จหรือยังคะ ห้องรูปถ่ายเสร็จหรือยังคะ <laughs> พี่ถามไปงั้นแหละพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเสร็จหรือยังอะ เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยังคะ เสร็จยังเอ่ย พี่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ ห้องรูปถ่ายถ้ายังไม่เสร็จ ให้พี่ทีเอเดินมาบอกพี่เนาะ ไปละเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีลัด วิธีลัดมีอยู่2กรณีเนาะ กรณีแรกให้เราเลือกเหมือนเลือก u อะเลือกเหมือนเลือก u กับ dv อะ เลือกขั้นตอนที่1วิธีลัดนะคะ เห็นปะต้องซูมไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม วิธีลัด ขั้นตอนที่1เลือก u กับ dv แบบปกติเลยนะคะเลือกแบบปกติเลย ขั้นตอนที่2ให้ดิฟ u ดิฟไปเรื่อยๆดิฟไปจนถึง0